เจ็ด สุนัขเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ขอเฝ้ารอเจ้านายที่รักตลอดไป หนึ่ง ฮาจิโกะ สุนัขผู้ภักดี สิบ ปีขอไม่ไปไหน ฮาจิโกะ หนึ่งในสุนัขผู้ซื่อสัตย์ที่สุดในโลก พันธุ์อากิตะ ฮาจิโกะเป็นสุนัขของศาสตราจารย์ ฮิเดซาบุโระ อุเอโนะ ทุกๆวันเขาต้องไปสอนหนังสือที่มหาวิทยาลัย เมื่อเขาเลิกงาน ฮาจิโกะจะมารอรับเขาที่สถานีรถไฟอยู่เสมอ แต่แล้วศาสตราจารย์ก็จากมันไป ด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตก แต่มันไม่รู้ถึงการจากไปของเขา ยังคงเฝ้ารอที่สถานีรถไฟแห่งนั้นเป็นเวลากว่า สิบ ปี แม้ทุกคนจะย้ายบ้าน แม้ใครจะเปลี่ยนไปยังไง แต่ฮาจิโกะยังอยู่ และยังรอเจ้านายของมันอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน เมื่อเวลาผ่านไปฮาจิโกะก็ได้ตายลง มันนอนตายในจุดที่มันรอเจ้านายของมัน และร่างของฮาจิโกะก็ได้ถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติที่กรุงโตเกียว ซึ่งเรื่องของฮาจิโกะสร้างความประทับใจปนสงสารให้กับผู้คนไปทั่วโลก สอง kostya รถยนต์คันหนึ่งมีพ่อ ลูกสาว และสุนัขนั่งมา และได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ไม่มีใครรอดจากอุบัติเหตุครั้งนี้ เหลือเพียงแต่สุนัขที่ไม่ตายและถูกทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ มันไม่รู้ว่าเจ้านายจากไป และมันยังเฝ้ารอเขาในจุดที่เกิดอุบัติเหตุ ผู้คนเรียกมันว่า kostya แปลว่าศรัทธา บางคนก็พยายามจะรับมันไปเลี้ยงที่บ้าน แต่ก็ไม่สำเร็จ มันกลับมาที่นี่ทุกครั้งเพื่อรอเจ้านายของมัน บางครั้งมันวิ่งตามรถที่ผ่านไปมา เผื่อว่าจะเป็นเจ้านายของมัน เป็นเวลากว่าเจ็ดปีที่มันรออยู่แบบนั้น สุดท้ายเมื่อปี สองพันสอง มันได้ตายลงเองอยู่ในป่า และต่อมาในปี สองพันสาม ได้มีการสร้างอนุสาวรีย์ของ kostya ขึ้นที่เมือง tolyatti โดยเป็นตัวแทนของความจงรักภักดีที่กาลเวลาไม่สามารถทำลายลงได้ สาม เจ้ากัปตัน ภาพสะเทือนใจแห่งสุสานเมืองวิลล่า คาร์ลอสพาร์ต ประเทศอาร์เจนตินา เจ้ากัปตันนั่งเฝ้าหลุมฝังศพ มิเกลกันแมน เจ้านายอันเป็นที่รัก ไม่ยอมจากไปไหนกว่า หก ปีแล้ว แม้ว่าภรรยาของมิเกลพยายามจะพากัปตันกลับบ้าน แต่มันหนีออกจากบ้านมาที่สุสานของมิเกลตลอด ซึ่งมีระยะทางไกลหลายกิโลเมตร จนในที่สุดภรรยามิเกลก็ตระหนักว่า ไม่มีใครเติมเต็มช่องว่างในใจของมันได้ จึงปล่อยให้มันมาอยู่กับเจ้านายของมันที่สุสาน และคอยดูแลมันอยู่ห่างๆ อย่างไรก็ตาม ยังมีเรื่องที่แปลก เจ้ากัปตันหาหลุมศพเจ้านายเจอได้อย่างไร เพราะมิเกลเสียชีวิตต่างเมือง ก่อนนำมาฝังที่สุสาน แต่มันกลับตามหาจนพบ และด้วยความซื่อสัตย์ มันไม่ยอมจากหลุมศพเขาไปไหนเลย สี่ สุนัขยอดกตัญญู สุนัขตัวนี้ไม่มีใครรู้ว่ามันชื่ออะไร มันอยู่ในหมู่บ้านมาลูมาเรในโรมาเนีย สุนัขตัวนี้ใช้เวลาห้าปีที่ผ่านมาอยู่หน้าบ้านของเจ้านายที่กลายเป็นบ้านร้างไปแล้ว โดยมันคงไม่รู้ว่าเจ้านายของมันเสียชีวิตไปแล้ว มันอยู่รอดจากความสงสารของผู้คนที่สัญจรผ่านไปมา คอยให้อาหาร และไม่ว่าฤดูกาลไหนหรือสภาพอากาศจะเลวร้ายขนาดไหน ชาวบ้านรายหนึ่งเผยว่าสุนัขตัวนี้ไม่เคยไปจากจุดนี้เลย ซึ่งทำเอาชาวบ้านทึ่งกับความจงรักภักดีของมัน แม้บางคนพามันไปเลี้ยงดูและหาบ้านใหม่ให้แล้ว แต่มันก็จะวิ่งกลับมาที่บ้านของเจ้าของเก่าตลอด และไม่ยอมให้ใครเข้าไปในบ้านหลังนี้เลยแม้แต่คนเดียว